ตอนนี้อยู่ที่นาบัวของเรานะคะ สระบัวค่ะว่าง่ายๆนะคะ เราก็ใช้ นานี่แหละค่ะ หนึ่งตะกร้านะคะเขาเรียกหนึ่งตะกร้าเนาะ สำหรับ ปลูกบัวหลวงนะคะ ความลึกเหรอคะก็ไม่ได้ลึกอะไรเลยค่ะไม่ถึงหัวเข่าเลยค่ะตอนนี้น้ำนะคะ จะให้ดู อันนี้นะคะ เป็นบัว นะคะ ตัวนี้คือบัวที่ เขาขึ้นแล้วค่ะอันนี้น่าจะขึ้นจากหัวนะคะ จากหัวบัวที่อยู่ อยู่ใต้ดินนะคะ เนี่ยค่ะเริ่มขึ้นมา นี่นะคะ นี่ก็คือขึ้นมาเนี่ยแบบนี้ค่ะเริ่มขึ้นมาแล้วก็มีใบ นี่คือจากจากเง่าบัวนะคะ จากรากบัวที่อยู่ใต้ดิน นะคะก็มีเยอะ อันนี้ก็น่าจะจากเม็ดนะคะ เนี่ยน่าจะจากเม็ดที่เขาหล่น หญ้าเยอะนะคะเนี่ยจากเม็ดที่เขาหล่นลงไป เดี๋ยววันหลังจะมาถอนหญ้านะคะ หญ้าจะขึ้นเยอะ หญ้าผักปอดหญ้าพวกนี้นะคะ ทีนี้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ นี่นะคะมีทั้ง มีบัวบัวสายด้วยนะคะปรากฏว่ามีบัวสายปน บัวสายก็คือบัวดอกแดงๆนะคะ นี่ค่ะ นี่คือบัวสาย นี่ค่ะให้ดู ใครอยากได้บัวสายบอกนะคะเยอะ นี่ก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ จะให้ดู นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจาก เง่าบัวที่อยู่ใต้ดินนะคะเง่าบัวที่อยู่ใต้ดิน นี้อากาศร้อนเนาะ น้ำก็อุ่นๆเลยตะไคร่น้ำก็ขึ้น นี่ค่ะเริ่มขึ้นละ ใบขึ้นอันนี้หญ้านี้หญ้าหางกานะ น่ะ ต้อง ดึงออก พวกนี้หญ้าหางกานะคะไม่ได้เวลา โตๆมาแล้วก็ยะรากยาวๆอันนี้ผักปอดอุ้ย ถอนหญ้าไปเลยค่ะ นี่ เราปลูกมาหลายปีแล้วนะคะ พอหน้าแล้ง เขาก็จะลง หัวบัวนะคะ ก็จะนะคะ พอน้ำมาแบบนี้นะคะ เขาก็เริ่มขึ้น เป็นบัวที่บัวหลวงอะนะคะ ที่ใช้ไว้ใช้ไหว้พระ แล้วก็ ฝักบัวก็กินได้ค่ะ อร่อยอร่อยตัวนี้ เนี่ยผักปอดตัวนี้นะ เจ้าปัญหาเลยนะคะ ต้องถอนออก แล้วก็หญ้าพวกนี้ด้วย เดี๋ยววันหลังจะมาถอนหญ้านะคะ หญ้าเยอะ ก็คือน้ำยังน้อยอยู่เนาะ ปีนี้น่ะ น้ำไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ถ้าเปรียบเทียบกับปี ก่อนๆเนาะ แต่เรามีโซลาร์เซลล์นะคะ เราปล่อยโซลาร์เซลล์มาใส่ ดูสิคะหญ้า ตอนนี้ยังถอนง่ายอยู่ ถอนง่ายอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นการปลูกบัวของเราเอาไว้เชยชม เอาไว้กินด้วยนะคะ เอาไว้ชมด้วย นี่ก็เกิดจากเหง้าที่อยู่ใต้ดินเขานะคะ มีสีเป็นสีชมพูค่ะ ไม่ได้เอาสีขาวมาปลูกนะคะ เนี่ยก็เป็นกอหนึ่ง เขาก็จะไหลไปนะคะ เริ่มแล้วค่ะ แต่ว่าหญ้ายังเยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะมาเก็บนะคะ นี่คือการปลูกบัวในนาของเรานะคะ ไม่รู้สีง่ายหรือเปล่า เราก็บอกง่ายๆนะคะ เราก็ได้กินทุกปี แล้วก็ได้ดอกบัวสวยๆนะคะ เอาไว้ไหว้พระ เอาไว้ชม อันนี้ปนกันนะคะ อันนี้คือบัวสายค่ะ หลุดละ นี่ใบบัวสาย อันนี้ใบบัวหลวง สวยๆค่ะ ปลูกบัวในที่นานะคะ ถ้าใครมีที่นาก็มีน้ำนะคะ ก็ปลูกได้ง่ายๆเลย ดูแลก็ถือว่าง่ายนะคะ โอเคค่ะ